สวัสดีครับป๋องแป้งสมุนไพรครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับผมพามาเบิ่งอีกครับ ว่านอีกตัวหนึงครับผมว่านเทพรันจวนครับผมนี่ครับ
เทพรันจวนหรือว่าเทพรำลึกสองชื่อ
จวนนะครับ เทพลำลึกนะครับผมสองชื่อ
เป็นว่านเมตตามหาเสน่ห์เป็นว่านสุดยอดว่านมหาเสน่ห์เห็นไหมครับ
นาด มาเลยครับ มูเตลูมาแล้วครับ รอบนี้ครับ สนใจติดต่อมาได้ครับเรื่อง
ก็เดี๋ยวเรามาดูการขุดของพี่แป้งนะครับแล้วก็จะได้บอกเกี่ยวกับความเชื่อของเขาด้วยคุณผู้ชมครับว่านตัวนี้ก็สามารถปลูกไว้บริเวณรอบบ้านนะครับเขาเชื่อว่าเป็นว่านที่เป็นด้านมหาเสน่ห์คือเสน่ห์แรงที่สุดเลยคุณผู้ชมแล้วก็มีการนิยมเอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังนะครับทั้งไปทำเป็นน้ำมันแล้วก็ทำเป็น
มาดู แบบนี้ครับ มวลสาร
มวลสารในการเอาไปทำเป็นพระเครื่องของขลังต่างๆนี่แหละครับตัวนี้ที่เขาขายในเน็ตกันแพงๆวันนี้เราก็จะเอาไปปลูกเนาะ
ใช่ครับ
เอาไปขยายพันธุ์
ญาติเขาจะรื้อที่แล้วครับผมเขาเรียกให้มาขุดเอาเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรเขาให้มาดูก่อน พอดีเจอเป็นดีครับ คุณหมอบอกเป็นบ้านที่ดี มีแฟนแน่นอนครับ ปีนี้
<laughs> ก็ปลูกทั้งปลูกไว้ก็ได้นะครับหรือว่าใครที่จะเอาไปทำเป็นน้ำมันก็เอาไปทำได้นะครับส่วนสรรพคุณทางด้านสมุนไพรไม่มีนะครับคุณผู้ชม หรือถ้าใครมีก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปของพี่แป้งได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับ
ใช่ นะครับ
เพราะว่าเรื่องสมุนไพรมันก็ไม่มีใครเก่งไปกว่าใครหรอกคุณผู้ชม
แนะนำมาได้ด้วยครับ
เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันแนะนำกันได้ครับ เราถือว่าเป็นน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วนะครับ พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะรับฟังข้อมูลต่างๆขนาดผมคนติดตามเยอะๆผมยังต้องรับฟังจากคนอื่นเลยว่า สมุนไพรบางตัวเนาะ
ใช่ครับผม
คนยิ่งอายุมากเขาก็เคยใช้ก่อนเราเราก็ยังอายุน้อยอยู่
นี่ครับ
ก็รับฟังไว้ครับ
สวยครับสวยครับ
มันเป็นประสบการณ์
นี่ครับ
มาดูด้วยกัน
ของดีครับผม
ลักษณะมันเป็นยังไงพี่แป้ง
นี่ครับ หัวไม่ลึกนะครับผม
คุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะปีที่แล้วมาตรงนี้แหละเดี๋ยวยังไงท้ายคลิปเราจะเดินไปดูข้างล่างว่าเราจะเจอดอกของเขาหรือเปล่าปีที่แล้วผมมานะครับดอกสวยมากคุณผู้ชมดอกจะคล้ายๆดอกกระเจียวนะครับแล้วเขาบอกว่าวิธีสังเกตง่ายๆเกี่ยวกับว่านนี้ใบเขาจะมีสีอะไรพี่ปองแป้ง
ราก ครับผม ใช่ไหมครับ สีเขียวเหมือนหยกครับผมก้าน่ยาวครับนี่ครับ
ใช สีเขียวเหมือนหยกนะครับ
เขียวเหมือนหยกครับผม
อย่าไปสับสนกับกระเจียวสีขาว
สัมผัสดูจะเหมือนกำมะหยี่นะครับสัมผัสดูนุ่มมากครับเหมือนกำมะหยี่เลยครับก้านยาวครับ
เพราะว่า กระเจียวสีขาวที่เราเห็นในป่านะครับตัวนั้นคือ
จะมีหัวเล็กๆใช่ไหมครับ
หัวเขาจะกลม
ใช่แล้วหัวเล็กๆด้วยอันนี้ไม่มีหัวนะครับ
แล้วใบไม่เรียวยาวนะครับแต่ตัวนี้คือใบของเขาจะเรียวยาว
เขียว เขียวเหมือนหยกเลยครับ
เขียวเหมือนหยกนะครับนี่วิธีสังเกตง่ายๆเวลาไปเจอ
นี่ครับ ครับผม นี่ครับ ไม่ลึกครับอยู่ตื้นๆ แต่หอม นี่ครับ หอมครับ หอมครับ
ดูครับเต็มตะกร้าเลย
นี่ครับ
แล้วก็คนที่
ถ้าไม่
เป็นนักเลงนะครับ หรือว่าใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับชกมวยอยู่
อุ้ย ใช่ไหมครับ
สามารถ ท่องนะโมพุทธายะ3จบนะครับ แล้วก็ กินว่านนี้เข้าไปมันจะช่วยให้ร่างกาย ไม่เจ็บไม่ปวดนะครับ เวลาเราโดนของมีคมหรือว่าโดนชกโดนต่อยนะครับคุณผู้ชม
อ๋อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
เราไม่ได้งมงายนะเราก็เอาจากตำราอีกทีเหมือนกัน
ครับผม ใช่เราอ่านมาจากตำรานะครับ
มาดูพี่แป้งขุดต่อครับ
ขุดไม่ลึกครับ
เพราะเขาอยู่ไม่ลึกนะครับ
อยู่ไม่ลึกครับผม
แค่ต้องระวังไม่ให้สับ
ไม่สับหัวเขา รากเขาก็เปาะ กรอบ น่ากินอยู่นะ
<laughs> หอมครับพี่แป้งดมดูสิหอมไหม
หอมครับถึงบอกว่าน่ากินไงครับ หอมหอม
หอมมากๆมันก็คงจะมีความ คล้ายๆกันกับพวกประเภท ขิงข่า
ใช่ครับ
อยู่น่าจะอยู่ในตระกูลนั้น
นี่อะไรนี่
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ต้นอ่อน
ไม่ใช่นี่
อันนั้นหญ้าอันนั้น <laughs> อันนี้ใช่หัวมันอยู่พี่แป้ง
ไม่ยาก
เอามาเลย
ใช่
ใช่หัวมันอยู่
ไหน
นั่นไงใช่ใช่
โอเค
ขุดไปขุดไปแล้วก็จะสังเกตได้เร็วขึ้นนะครับว่าเขามีลักษณะแบบไหน
โอ้
ถ้ามีสมุนไพรตัวอื่นมาปนเราก็จะดูออก อยู่ที่เดียวกันกับว่านนางคำเลยนะครับ เราถ่ายว่านนางคำเสร็จก็มาถ่ายตัวนี้ต่อ
นี่ครับหัวเขา
สวยไหมครับคุณผู้ชม
กลมๆนี่ครับ
นะครับมาขุดต่อ อีกสักแป๊บหนึ่งเหมือนได้มาเก็บด้วยกันนะ
ขุดครับคุณหมอไม่เขาจะถมเขาจะไถทิ้งอยู่แล้วครับ
เพราะตรงนี้เขาปลูกเป็นสวนยางนะครับ
ญาติกันครับ
หลายคนก็จะดราม่าว่าเราเข้าเขตอุทยานนะครับ
ไม่ใช่นะครับสวนยางครับสวนยาง
อันนี้ไม่ใช่เขตอุทยานนะครับ
กลัวตำรวจจับครับ ครับผม โอเคครับ นะครับขอบคุณนะครับที่มาดูมารับชม
วันนี้ก็เนาะ
วันนี้พอแค่นี้นะครับ
ก็เป็นภารกิจการมาเก็บว่านอะไรพี่แป้ง
ใช่ อะไรนะว่านรันจวนครับ
เทพรันจวนนะครับ
เทพรันจวนนะครับ
นี่ครับ
ลองดูกันนะครับผม
ถ้าใครสนใจยังไงติดต่อเบอร์ไหนพี่แป้ง
ผมก็ไม่เก่งนะครับ 0980426685 ครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามครับสวัสดีครับ
กันนะครับ